สร้างกล้ามเนื้อก้นที่บ้านนะครับแล้วก็ช่วยเบิร์นไขมันไปพร้อมกันเลยฮะมีอะไรบ้างครับไปดูกันเลย เรามาเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับก็คือท่า Bulgarian Squat นะครับเป็นการ squat ด้วยขาข้างเดียวและย่อไปข้างหลังเริ่มจากแกนกลางก่อนเสมอหายใจเข้าเกร็งท้องปุ๊บ แล้วเอาขาไปข้างหลังครับ หายใจเข้าเกร็งท้องอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ค่อยๆย่อลง น้ำหนักลงที่เท้า3จุดนะครับ จังหวะขึ้นเนี่ยให้เราถ้าเราอยากได้ก้นเนี่ยกดน้ำหนักไปที่ส้นเท้าแล้วยืนขึ้นเลยฮะคิดว่าดึงเป้าเสยขึ้น ก้นจะทำงานครับทำไปเลยครับประมาณ 40-50 วินาทีครับ ท่าที่2นะครับ reverse leg raise หาเบาะโซฟาเลยนะครับแล้วก็นอนคว่ำลงไปเลย ให้ส่วนเป้าของเรานะครับอยู่ตรงขอบโซฟาพอดีนะฮะ หายใจเข้าเกร็งท้องนะครับ แล้วก็ลอยเท้าขึ้นมานิดๆขาติดกันนะครับสองข้างนะครับแล้วก็เริ่มบริหารได้เลยครับ จะได้กล้ามเนื้อก้นกล้ามเนื้อแฮมสตริง แล้วก็กล้ามเนื้อหลังส่วนล่างไปพร้อมกันเลยนะครับ ท่าที่3นะครับ เป็นท่าบริหารก้นส่วนข้างนะครับ lying นะครับ Side leg raise นะครับเริ่มบริหารเลยหายใจเข้าเกร็งท้องยกขาขึ้นนะฮะ จังหวะขึ้นนะครับให้เฉียงขาไปด้านหลังเล็กน้อยเนี่ยตามคลิปเลยนะครับก็บริหารเลยครับผม ข้อดีของการบริหารแบบนี้ที่ไม่ใช่อยู่บนพื้นเรียบนะครับก็คือ ระยะการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อก้นเนี่ยมันจะมากขึ้น เนี่ยเห็นไหมฮะขาสามารถยืดลงไปแต่ถ้าเกิดว่าเราบริหารที่พื้นเนี่ยขามันจะติดที่พื้นก่อนนะครับ ท่านี้ก็ช่วยเสริมก้นให้ดูกลมมีมิติได้ดีเหมือนกันนะครับ ท่าที่4นะครับ frog pump ที่เรียกว่า frog เนี่ยก็เพราะว่ามันท่ามันคล้ายๆกับกบนะฮะ เราวางขาแบบนี้เลยนะครับนอนหงายหายใจเข้าเกร็งท้องแล้วก็ดันก้นขึ้นไปเลยครับ เนื่องด้วยท่านี้ระยะการเคลื่อนไหวนะมันจะสั้นเราสามารถทำเร็วขึ้นหน่อยได้นะครับ ถูกต้องฮะนี่ก้นทำงาน ดีครับ ดีครับ ท่าต่อมาครับท่าสุดท้ายแล้ว High Step Up นะครับเวลาเรายกขาก้าวสูงเนี่ยกล้ามเนื้อก้นจะทำงานได้มากขึ้นครับไปเลยฮะ ขึ้นปุ๊บเนี่ยทิ้งน้ำหนักที่ส้นเท้าเป็นหลักนะครับ หายใจเข้าเกร็งท้องทิ้งน้ำหนักส้นเท้า ดึงเป้าเสยขึ้นฟ้าครับจังหวะยืนกล้ามเนื้อก้นจะทำงานได้เต็มที่ ให้ทำทุกท่านะครับต่อกันแล้วก็พัก1นาทีจะนับเป็น1ชุดเนี่ยก็จะตกประมาณ5นาทีนะครับทำทั้งหมด 4-5 ชุดรับรองว่าเบิร์นไขมันแล้วก็ช่วยสร้างกล้ามก้นได้แบบนี้แน่นอนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบสาระดีๆอย่างนี้นะครับอย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนเปิด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมอาจารย์ Gundam ครับ